Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ ลาซาด้า
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand ในสวนหลังบ้านของผมเป็นไงครับคุณเต๋อชอบไหมฮะ
โอ้ย relax มากเลยฮะ
relax สบายใจเลยนี่ยังไม่ได้ปล่อยนกกระตั้วมาบินเล่นเลยนะ
มีนกกระตั้วเลยเหรอ
มีเลี้ยงนกกระตั้วไว้100 กว่าตัวเดี๋ยวก็ออกมา นะเอาละครับในเกมนี้นะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่ามีชื่อเกมว่าตอบโดนโยนแต้ม เดี๋ยวถ้าเล่นเกมเสร็จไม่ต้องห่วงนะครับอากาศร้อนๆข้างนอกอ้าวๆแบบนี้เนี่ยนะครับผมสั่งให้เปิดแอร์ในบ้านไว้เรียบร้อยแล้วโดยใช้แอร์ Carrier รุ่น Color Smart นะครับรอเอาไว้ตั้งแต่เช้าและเปิดไว้ให้ชุ่มฉ่ำเลยรุ่นนี้เขาประหยัดไฟแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับเพราะได้ฉลากเบอร์ 5 สูงสุด 3 ดาวรวมทั้งยังสามารถเช็คค่าไฟได้แบบเรียลไทม์ด้วยคุณผู้ชมผ่านแอปพลิเคชัน Carrier in the Air ได้อีกด้วยแบบที่ตั้งอยู่นี่เลยเห็นไหมครับ นอกจากฟังก์ชันมากมายแล้วคุณยังสามารถเปลี่ยนดีไซน์ได้ตามใจคุณด้วยนะครับจะตกแต่งให้เข้ากับห้องที่บ้านหรือว่าสวนแบบของผมก็ได้เหมือนกันเพียงแค่ถอดหน้ากากผ้าตรงนี้ที่หุ้มอยู่แล้วก็เปลี่ยนใหม่มีทั้งแบบ พื้นๆสีเรียบๆหรือแบบลวดลายมีให้เลือกมากกว่า30 ลายเลยทีเดียวดูนี่ ดูและสำหรับผู้แข่งขันในวันนี้หัวหน้าทีมที่ชนะเกมนี้ Carrier ขอมอบแอร์ Carrier รุ่น Color Smart จำนวน1เครื่องเอากลับบ้านไปเลย เอาล่ะเกมนี้นะครับวิธีการง่ายๆผมจะมีโจทย์ตั้งไว้ให้คุณ คนที่เข้าแถวอยู่ตรงนี้มาตอบผมตอบถูกคุณเอาลูกบอล ไปยืนตามจุดแล้วก็โยนถ้าโยนลงในถ้วยของเราคุณก็จะได้คะแนนตามเบอร์ถ้วยเห็นไหมครับมี1 2และข้างหลังมี3ด้วย เพราะฉะนั้นต้องมีความเป็นนักกีฬาอยู่โจทย์ของพวกคุณคือ20 อันดับภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้สูงสุด
หนูรู้ โห
พร้อม
ATM
เตรียมตัว ตอบ
พี่มากพระโขนง
พี่มากพระโขนง ถูกต้องไป
ไป ไปไปไป ไป
โยนดิ
ไป ไป ATM เบอร์ลาเกอร์เลอร์
ATM โบนัสกันเลอร์ ถูกต้องไป
เฮ้ย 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 รถไฟฟ้ามาหาเธอ
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ ถูกต้องไปโยนให้ลงนะ
สอง
ปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น
ปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่น ไม่มี
ไม่มี
แฟนฉันค่ะ
แฟนฉัน มา
โอ้โห ไปไกลมากเลย
นเรศวร
นเรศวรมีไหม
ภาคสุดท้าย
ภาคสุดท้าย ภาคแรกไม่มี
เอาองค์บากองค์บาก
องค์บาก
ต้มยำไก่ต้มยำไก่
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำไก่
มี
ดังมากดังมาก
นางนาค มี โอ้โหเกือบได้2 คะแนน
ลัดดาแลนด์
ลัดดาแลนด์
The Adventure The Adventure The Adventure สไปเดอร์แมน
ไม่มี
นเรศวรนเรศวรสอง
นเรศวร2
เฮ้ยเฮ้ย
มี นี่
นเรศวร3
นเรศวร3มี
หมดเวลายังเร็ว
นเรศวร 4มี
นเรศวรสี่
โยนให้ถึงโยนให้ถึงพลอยเป็ด โอ้ หมดเวลา ก็ 20 อันดับภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดนะครับคุณได้ไป 4 ภาพยนตร์บวกของเก่าอีก 18 นะครับนำอยู่ 22 คะแนน
ตอบถูกด้วยนะลง
เอาล่ะทีมต่อไปทีมคุณนั่งดื่มน้ำก่อนเลยครับ
ครับ
ทีมของคุณบีนเชิญลงมา ลงไปตรงนู้น
ขอดนตรีครับดนตรีมาครับดนตรี ลมฮะดนตรีมาเหมือนตอนเปิด
ช่วยคนแก่ก่อน
เดี๋ยวตอนซ้อมไม่ได้ต่อติช่าตอนซ้อมไม่ได้ต่อติช่า กูจะพี่ไปข้างหลังทำไม นานกว่านี้ไม่ได้จริงๆ
ต้องขอบอกเลยว่าในสวนของผมเนี่ยมันมีความรู้สึกอึงๆไงไม่รู้ <laughs> เอาล่ะพวกคุณเห็นวิธีการเล่นแล้วนะพวกคุณเนี่ยไปจัดอันดับกันได้เลยครับ20 อันดับเมนูไทยที่ CNN จัดว่าต้องได้กินชีวิตนี้ขาดไม่ได้
เมนูไทยเหรอ
เมนูไทย
อาหารไทยทั้งหมด
อาหารไทยทั้งหมดพร้อมหยิบลูกบอลไว้ เริ่มอะไรฮะ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งถูกต้อง
ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไปส้มตำ
ส้มตำ ไม่มี
มัสมั่นมัสมั่น
มัสมั่น ถูกต้อง นี่ นี่
ผัดไทย
ผัดไทย ไม่มีผัดไทย
ไข่เจียวเจ๊ไฝ
โอ้ย
ไข่เจียวเจ๊ไฝ มี
มีเฉย โอ้ย
โอ้ย3 คะแนน
พะแนงพะแนง
พะแนง มีพะแนงโยนให้ได้
ลูกเดียวลูกเดียว
โอ้โห
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานมี
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ มี โอ้
ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่มี ไม่มีต้มข่าไก่
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมู มี
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงมี
ข้าวไก่แดง
โอ้ยไม่ถึง อาหารอีสาน
ส้มตำ
ส้มตำไปแล้ว อีสานอะไรมีอีกกินกับข้าวเหนียว
น้ำตก
ไก่ย่างมันไม่ตอบมีน้ำตกมี โอ้โหว้าว
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง มี โอ้ยนิดเดียว หมดเวลา ทีมของคุณนะครับผมได้ไป5คำนะครับ5คะแนนบวกของไก่17นะครับเสมอกันแล้วครับ22 ต่อ 22คุณมีนสำหรับ ผู้ชนะในเกมนี้นะครับ รับไปเลยนะครับ Air Carrier รุ่น Color Smart จำนวน 1 เครื่อง Carrier Color Smart ล้ำให้สุดกับที่สุดแห่งดีไซน์ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณมีนครับเอาแล้วนะ ทีมไหนคะแนนตามอย่าเพิ่งถอดใจครับเพราะว่าเดี๋ยวเกมหน้าเป็นเกมสุดท้ายของเราข้อละ5คะแนนเกมหน้า e-Melody Duo 2คนร้อง2คนตอบจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
เกมตอบโดนโยนแต้มนะครับคือเป็นเกมใหม่ที่ไม่เคยเห็นเลยแต่โชคดีว่าพี่บอยพี่ต้นหอมพี่ชาตอบถูกและโยนลูกบอลลงโยนลง3แต้มด้วยคือแบบ ใจชื้นเลยตอนนั้นละ3แต้มเกมนี้ผมก็ชนะครับผมชนะทีมพี่พายเป็ดไปนะครับได้แอร์กลับบ้านเย็นสบายเหลือเกมหน้าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอยากได้100,000นะช่วยหน่อยนะ